ก็นะคะเท่าที่เราได้เห็นข่าวมีการแชร์กันถึงบางคนที่สอนให้คนอื่นไปมีเมียน้อยอย่างเงี้ยนะคะ อันดับแรกเนี่ยคำว่าครูเนี่ยมันสำคัญมากนะคำว่าครูเนี่ย ครุเนี่ยมันเป็นคำความหมายมันใหญ่ มันไม่ได้มีไว้ใช้ยกหูชูหางตัวเองว่าเฮ้ยเราเป็นครูนะไม่ใช่แต่มันคือภาระอันยิ่งใหญ่ในการที่เราจะคัดกรองสิ่งที่เราจะนำเสนอกับโลก สิ่งที่เรานำเสนอไปต้องเป็นประโยชน์ต่อตัวเองต่อผู้อื่นและต่อโลกใบนี้นะคะเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ส่วนรวม ประโยชน์ตอนถ้าเราพูดไปแล้วเบียดเบียนตัวเองเนี่ยอย่างเนี้ยพอพูดไปคุณโดนกระแสสังคมหรืออะไรต่างๆนานา มันก็ไม่ได้ดีกับตัวเองเห็นไหมไม่ได้เป็นประโยชน์กับคนอื่นคุณอาจจะบอกว่าเป็นคนอื่นจะได้มีเมียน้อยได้มันเป็นประโยชน์ระยะสั้นเขาเรียกว่าสนองแค่กิเลสแต่ว่ามันจะทำให้เราอะฉิบหายในอนาคตนะคะและอีกอันนึงคือมันไม่เป็นประโยชน์กับโลกเลยด้วยคอนเทนต์ลักษณะแบบนี้เพราะอะไรเพราะไล่ไปเลยนะทีละอย่าง ครูอยากให้เราระมัดระวังอะในการที่เราจะแชร์อะไรก็แล้วแต่
ข้อแรกเลยนะที่คุณสอนให้คน gaslighting คนเนี่ย gaslighting คืออาการ คือทำให้อีกฝั่งหนึ่งสงสัยในตัวเองหลอกให้คนหนึ่งรู้สึกแย่กับตัวเองว่าเอ๊ะตกลงฉันเลวหรือเปล่าฉันผิดหรือเปล่าสงสัยเป็นฉัน อาการของคนที่ใช้ gaslighting นะคะคนส่วนใหญ่ที่ใช้ไม่ได้บอกว่าทุกคนที่ใช้เป็นโรคนี้นะคะแต่คนส่วนใหญ่ที่ใช้เป็นโรค narcissist narcissist อาการคืออะไรนะคะ narcissist คือเป็นโรคหลงตัวเองจะคิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นเหนือกว่าคนอื่นขาดความเห็นอกเห็นใจคนอื่นนะคะชอบให้ตัวเองเป็นจุดสนใจอย่างเงี้ยค่ะอาการของโรค narcissist เนี่ยมันยังหาต้นตอของสาเหตุยังไม่ได้แน่ชัดแต่ส่วนใหญ่ผู้ที่เป็นเกิดจากในวัยเด็กเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เขาเกิดความรู้สึกอับอายในตัวเองจนทำให้ต้องสร้าง การปกป้องตัวเองแบบผิดๆสร้างความมั่นใจแล้วก็มักจะคนที่เป็น narcissist หลายคนก็จะใช้วิธี gaslighting ไปหลอกให้อีกคนหนึ่งรู้สึกแย่กับตัวเอง ซึ่งมันเป็นวิธีที่ไม่ควรสอนอะไรอย่างนี้กับใครอีกเลยนะคะไม่ดีทั้งผู้สอนแล้วก็ผู้เรียนได้รับความเสียหายแน่นอน
ข้อที่2เวลาที่เราสอนให้คนอื่นเขาไปทำไปแบบ มีเมียน้อยคืออันดับแรกครูต้องบอกงี้นะมันมีบางวัฒนธรรมบางสังคมนะคะที่มีการยอมรับได้ว่าเฮ้ยเราสามารถมีได้มากกว่า1คนได้แต่อันนั้นมาจากการที่1ผู้ชายมีความรับผิดชอบมากพอในการที่จะดูแลครอบครัวของเขาได้2ผู้หญิงจะต้องยอมรับว่าเฮ้ยมันดีนะถ้ามันมีคนอื่นเข้ามาช่วยสมมุติว่าคุณเอามีมาเยอะๆเพื่อที่จะช่วยกันดูแลกิจการในครอบครัวสมมุติคุณมี นาเยอะนาใหญ่เราต้องรำเคียวเกี่ยวข้าวกันเยอะอย่างเงี้ยค่ะก็มีไปสิถ้าเขายอมรับกันนะมันครูไม่ตัดสินนะอันนี้เพราะบางคนเขายอมรับกันจริงๆ แต่คำถามคือวันนี้เราให้เขามีเมียเยอะๆไปเพื่ออะไรเคยถามตัวเองไหมถ้าเพื่อแค่ว่าฉันจะได้ดูเท่ดูคูลให้รู้เลยนะคะว่าผู้ชายที่เจ้าชู้ มาจากคนที่ขาดความมั่นใจในตัวเองอย่างแรง เป็นคนที่ขาดความนับถือตัวเองจึงต้องใช้ผู้หญิงมาประดับบารมีเพราะกูไม่มีบารมี กูไม่มีคุณค่ามากพอที่จะทำให้กูรู้สึกภูมิใจในตัวเองอ่ะกูก็เลยต้องให้มีสิ่งเนี้ยมาช่วยตอบสนองซึ่งอันเนี้ยถ้าเราจะสอนจริงๆเราสอนให้ผู้ชายเหล่านั้นนะเคารพตัวเองดีกว่าเขาอาจจะเคยมีบาดแผลในวัยเด็กเขาอาจจะเคยถูกทำร้ายทำให้ตัวเองไม่เป็นที่รักมาก่อนในวัยเด็กจึงทำให้เขาขาดความนับถือตัวเองจึงต้องไปไล่ล่าไขว่คว้าหาผู้หญิงมาเพื่อทำให้เขารู้สึกมั่นใจในตัวเองถ้าคุณบอกว่าอยากมีเยอะๆเพื่อที่จะไปมีเซ็กส์ได้ หลากหลาย มีขายบริการอยู่นะคะคือมันมีวิธีอื่นที่คุณไม่จำเป็นต้องไปทำร้ายจิตใจใครแต่ถ้าเอามาเพื่อที่แบบกูจะได้ดูคูล เชยมากครูขอบอกคำนี้นะคะ โลกวันนี้คือครูยังแบบงงมากยังคิดอย่างนี้อยู่หรอคะการมี เมียน้อยนี่คือเป็นอะไรที่แบบเอามาเกิดยุคไหนจ๊ะอย่างเงี้ยจ้ะนะคะนะเราต้องเข้าใจปรับความคิดก่อนว่าอันนี้ไม่คูลเลยนะขาดความมั่นใจในตัวเองอย่างสูงนะคะที่เราทำแบบนี้ได้ต่อมา อีกอันนึงเลย ได้ยินบอกว่าถ้าเราอยากมีแบบหลายๆคน เราต้องเลือกผู้หญิงที่เลเวลต่ำกว่าเราอันนั่นล่ะไม่มีใครต่ำกว่าเราค่ะเวลาที่เราเลือกเข้ามาเราจะเลือกคนที่คู่ควรกับเราเสมอ ถ้าเราไปเลือกผู้หญิงที่เราบอกว่าเขาต่ำเนี่ยก็แปลว่าอะไรคะเราก็ไม่ได้สูงเข้าใจไหมคะ ถ้าเราอะค่ะเป็นคนมั่นใจในตัวเองแล้วมีสติปัญญาจริงๆแล้วอะการแชร์เท่าที่ครูฟังเนี่ยครูก็รู้สึกว่า เขาก็เป็นคนมีการคิดที่เป็นกลยุทธ์ดีนะ เอาไปใช้ในทางที่ดีมันจะดีมากๆเลยคือเหมือนกับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะจริงๆเขาก็ดูมีกลยุทธ์ในการใช้ เทคนิคอะถ้าเอาสมองไปใช้ในทางที่ดีป่านนี้รวยไปนานแล้วอะถูกไหมคะ ถ้าวันนี้เราอะเอาเวลาไปนั่งคิดว่ากูจะหลอกผู้หญิงยังไงกูจะต้องหยอดแบบนี้กูจะต้องทำแบบนี้ไอการที่เราวางแผนเนี่ยมันดูเหมือนฉลาดอะเหมือนนะเหมือน แต่มันจะฉลาดกว่าไหมถ้าเราเลือก ผู้หญิงที่ดีและคู่ควรกับเราตั้งแต่ต้น ที่เราไม่ต้องไปเสาะแสวงหาผู้หญิงล่อนไล่สายแสวไปหาผู้หญิงใหม่ เราจะฉลาดกว่ามากเลยนะถ้าเราเลือกผู้หญิงที่อยู่ด้วยแล้วมี passion อยู่ด้วยแล้วเราแบบคึกคักอยู่ด้วยแล้วเราแบบเดินทางไปสู่เป้าหมายด้วยกันเรามีคู่ครองก็เพื่อที่จะเดินทางเป็นกัลยาณมิตรเดินทางไปสู่เป้าหมายด้วยกันถูกไหม เราก็ควรเลือกคู่ที่เฮ้ยมีสติปัญญามีความดีแล้วก็เป็นแม่ของลูกที่ดีถูกป่ะ ฉะนั้นถ้าเราภูมิใจในตัวเองเราจะเลือกคนดี แต่ถ้าเราขาดความนับถือตัวเองเราจะรู้สึกว่าฉันต้องเอาคนที่ด้อยกว่าฉัน ฉันจะได้ดูดีนึกออกว่ามันคือแบบ เราต้องขาดความนับถือตัวเองระดับไหนที่เราต้องแบบงั้นฉันเอาคนแบบนี้แล้วกันเขาจะได้สรรเสริญฉัน เอาเวลาของเราทำให้ตัวเราดีแล้วคู่ควรกับคนดีๆดีไหม มันจะดีกว่ามาก แล้วมันจะเป็นความมั่นใจในตัวเองอย่างแท้จริง นะคะนั้นวันนี้ค่ะ ผู้ชายคนไหนที่เจ้าชู้ เอาเวลาไปรักตัวเองเยอะๆนะคะ นับถือตัวเองให้มากๆ เพราะว่ามันเอามากๆกับการที่ยังต้องไปมีแบบบ้านเล็กบ้านน้อยคือเชยแบบเชยสะบัดอะเห็นแล้วแบบอยากล้อเลยเอาจริงแต่โอเคไม่ล้อก็ได้ แต่ว่าไม่ควรทำนะคะ แต่ สิ่งที่คุณควรทำคือเฮ้ยเรามีบาดแผลว่ะ เรารู้สึกว่าเราไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง เราเลยต้องให้ผู้หญิงเหล่านี้มาทำให้เราดูเหมือนมีคุณค่า ไม่เอา ฉันต้องเป็นคนมีคุณค่าจริงๆ ไปเอาเวลาฝึกฝนสติปัญญาของตัวเองไปทำงานไปทำให้ตัวเองเคารพตัวเองได้ เดี๋ยวคุณจะได้คนดีๆเข้ามาแบบไม่ต้องพยายามนะคะ
ฉะนั้นนะคะอยากบอกสาวๆไว้นะคะว่าถ้าเกิดเราเป็นคนที่ทำตัวให้มีคุณค่าในตัวเองนะคะเคารพสติปัญญาตัวเองเคารพคุณค่าคุณความดีในตัวเองเนี่ย นะเราก็จะอยู่ในจุดที่สูงนะสูงเนี่ยคือสูงด้วยจิตใจและสติปัญญาของเรา เราก็จะไม่ลงมาอยู่ในระดับที่พวกชอบใช้ gaslighting ค่ะพวก gaslighting เขาเป็นคนขาดความนับถือตัวเองเขาก็จะดึงได้เฉพาะคนที่ขาดความนับถือตัวเองเท่ากันเท่านั้นที่จะมาหาแต่ถ้าวันนี้เรานับถือตัวเองสูง พวกนี้ก็จะหลุดออกจากวงโคจรของชีวิตเรา
นะคะฉะนั้นวันนี้อยากให้ทุกคนรับผิดชอบในสังคม ถ้าเราจะออกสื่อสารอะไรออกมาโลกมันเสรีเกินไปมากค่ะถ้าอยู่แล้วอยู่ให้เป็นประโยชน์ค่ะถ้าอยู่แล้วไม่สร้างประโยชน์ให้อยู่เฉยๆอย่าอยู่แล้วทำให้มันแย่ลงนะคะปัญหาสังคมมันจะมาอีกมากมายถ้าเรามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเขาจะมีลูกลูกมีปัญหาต้องตบตีแย่งชิงผัวเมียกันบ้าบ้าบอบออะไรพวกนี้ค่ะมันน้ำเน่าเกินไปแล้วอะค่ะช่วยกันทำให้สิ่งที่เรานำเสนอออกไปมันสร้างสรรค์ดีกว่านะสร้างประโยชน์คุณเป็นคนมีความรู้ความสามารถเป็นคนฉลาดใช้ไปในทางที่ดีนะอันนี้หมายถึงทุกคนในโลกนี้นะคะดึงสิ่งที่ดีตัวเองส่งให้กับโลกนี้เถอะค่ะ